อุ้ย บ้าจริง นี่เราจะขายมาแต่ต้นคลิปเลยเหรอเนี่ย เอาละครับ ก่อนจะเล่นเกมหรือทำอะไรก็ตามนะครับ อย่าลืมหาแว่นกรองแสงคุณภาพดีมาใส่กันสายตากันด้วย เพราะไม่ว่าคุณจะเล่นเกมเล่นจอมือถือ หรือแม้แต่ว่าอยู่ในห้องเปิดไฟธรรมดา มันก็มีแสงสีฟ้าเข้ามาทำลายสายตาคุณอยู่แล้ว แว่น OPHTUS นี่แหละครับ จะช่วยรักษาสายตาคุณถนอมให้ใช้ได้นานขึ้น ทำงานนานขึ้นเล่นเกมนานขึ้นดูคลิปได้นานขึ้น สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ และอย่าลืมบอกว่านัทปิ่นโตนั้นนำมาลดทันทีหนึ่งร้อยบาทเลย เดี๋ยวลองดูนะครับว่าถ้าพี่นัทใส่แว่นนี้เล่นเกมแล้ว ผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไร อุ้ยอุ้ยอุ้ย หล่อขึ้นครับ บ้านะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนัทปิ่นโตครับ วันนี้เราพบกับเกม Timore Solum เป็นเกมแนว Horror สยองขวัญอินดี้อีกแล้วนะครับ สร้างโดยคุณ วี ดัส Game นั่นเอง ตัวเกมจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะเล่นให้ดู แต่เท่าที่เห็นตรงหน้าเมนูนี้มีไส้ห้อยอยู่ ซึ่งครึ่งบนยังไม่ตายด้วย มันขยับได้ครับ เหมือนกับเป็นราวไม้แขวนเสื้อหรือเป็นหุ่นที่ยังมีชีวิตนั่นเอง มันคืออะไรกันแน่ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเกมกันเลยดีกว่า จัดไปหนึ่งกรีดนะฮะ ฉันควรจะตื่นได้แล้วเนี่ย I should get up ครับ กราฟิกในเกมเป็นแบบ เหลี่ยมๆ เออ ฉันควรจะแปรงฟันนะ โอ้นี่เขาแต่งบ้านสไตล์แบบ loft นะครับ loft คือปูนเปลือย แต่คือเกมนี้คุมโทนสีขาวดำเทาแดง สี่สีเท่านั้นเท่าที่เห็นตอนนี้ นี่คือวิวนอกบ้านจริงๆเหรอ มึงอาศัยอยู่ที่ไหนวะเนี่ย ตอนแรกคิดว่านี่คือรูปภาพ มันไม่ใช่รูปภาพเว้ย แม่งเป็นแบบ วิวข้างนอกบ้าน ซึ่งเป็นต้นไม้ที่ไม่มีใบเลยครับ หลอนๆหน่อย เอาไปแปรงฟันกัน รูปภาพที่ว่างเปล่าทั้งหมด ชั้นหนังสือที่ ร่วงหล่นแล้วไม่มีใครเก็บ การจะแปรงฟันนี่ต้องมาแปรงที่ห้องน้ำนี่แหละ แล้วทำไม เปิดน้ำอะ มา อาบน้ำซะหน่อย นั่นน้ำใช่ไหม อาหารเช้าดีไหมนะ breakfast โอเค alright breakfast I agree เราไปหาข้าวเช้ากินกันดีกว่าครับ นี่คือเวลาเช้าจริงเหรอ วิวข้างนอกนี่เหมือนแบบไม่มีคำว่าเวลาอยู่ในสถานที่แห่งนี้แล้วครับ อืม เอาจริง โอ้โห หมู่บ้านไหนเนี่ยกูจะได้ไม่ไปซื้อ มันโล่งเตียน อ้าว แล้วก็ บังคับเปิดตู้เย็นเฉยเลย I'm not I don't ไม่เอาอ่ะ ฉันไม่อยาก ฉันไม่หิว ฉันไม่อยากกิน เอ หรือว่าจะมีข้อความอะไรเข้ามาไหมนะ มาถึงมือถือปุ๊บ พรุ่งนี้จะต้องกลายเป็นวันใหม่แล้วล่ะ Tomorrow is gonna be a new day ครับ แล้วก็กลับมาที่เตียงอีกครั้ง เอาล่ะ ตื่นอีกแล้ว อาบน้ำหน่อยดีกว่า นี่คือวันที่สองแล้วครับ คือ ลักษณะเหมือนกันจะสื่อว่าเป็นชีวิตที่ซ้ำซากจำเจน่าเบื่อหน่าย คนคนนี้นะ ตื่นมาเพื่อคาดหวังว่าจะทำอะไรสักอย่าง แต่ข้าวก็ไม่กินนะครับ ตื่นขึ้นมาเพื่ออาบน้ำแล้วก็ดูข้อความหาข้าวกินแล้วก็จบวันแล้วก็นอน พรุ่งนี้จะต้องเป็นวันใหม่ กูกลับมาที่ห้องน้ำอีกครั้ง เปิดฝักบัวอาบน้ำ ไม่หิวอ่ะ แต่ฉันควรจะกินแหละวันนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวฉันจะอดตาย ออกไปนอกบ้านไหมอ่ะ ออกไม่ได้ คือบ้านเล็กๆเลยครับ บ้านเล็กแค่นี้เลยฮะ ห้องน้ำห้องครัวแค่นี้ งั้นเราลองเปิดตู้เย็นหาอะไรทานกันหน่อยไหม ต้องกินแล้วนะวันนี้ ไม่อ่ะ ฉันไม่หิวอีกแล้ว ฉันไม่หิว ข้อความมือถือก็ไม่มีอะไร พรุ่งนี้จะต้องเป็นวันใหม่ Tomorrow is gonna be a new day ครับ แต่ภาพกระพริบ เหมือนแบบแม่งย้ำคิดย้ำทำอ่ะ พรุ่งนี้จะเป็นวันใหม่ พรุ่งนี้จะต้องเป็นวันใหม่ พรุ่งนี้จะต้องเป็นวันใหม่แน่ๆเหี้ยเสียงเพลงติ้วๆนี่มันอะไรวะเนี่ย เป็นวันใหม่ยังอะเฮ้ย พรุ่งนี้จะต้องเป็น the same day แล้วครับ พรุ่งนี้จะกลายเป็นวันเดิมๆ พรุ่งนี้ก็จะเหมือนเดิม ไม่ว่ามึงจะใช้ชีวิตยังไง พรุ่งนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยน อยู่อย่างนี้ไปจนตาย หรอ ไม่เอาดิ เฮ้ย มีบางอย่างที่กระจกว่ะ นี่ครับ วันแล้ววันเล่า ฉันติดอยู่ในที่แห่งนี้ และฉันก็ติดอยู่ในความรู้สึก แบบเดิมๆ ไม่สามารถจะไปจากตรงนี้ได้ คุณอาจจะเรียกมันแบบนี้ก็ได้นะ แต่มันเจ็บปวดเหลือเกิน เวลาที่จะต้องมานั่งคิดหาทางออกเกี่ยวกับเรื่องนี้ Stay cry ครับ ต้องทนอยู่แบบนี้ ต้องร้องไห้อยู่แบบนี้ และในกระจกนั่น มันเป็นตัวของผมเองหรือเปล่าเนี่ย นานี้ มันเห็นเงา ควรจะเป็นเงาตัวเอง แต่มันเป็นเงาที่รากงอกขึ้นมาแล้วครึ่งบนร้องไห้ร้องห่มนั่นแหละฮะ อีกฟากหนึ่งมันคืออะไรอ่ะ น่ากลัว แล้วมันมืดแล้วครับ ไปจากที่นี่สิ ก็ออกไปสิ ไม่อยากใช้ชีวิตอย่างเดิมๆก็ออกไปจากที่นี่ซะ ฉันต้องนอน เออห้องนอนหาย นี่มันอะไรอ่ะมันกลายเป็นทางลงไปข้างล่างครับ ซึ่งไม่รู้ว่าจะพาลงไปที่ไหนด้วยนะ อะไรวะเนี่ย สายฟงสายไฟ ไม่เป็นระเบียบ ลอยลงมาที่ห้องใต้ดินนี่ เรากำลังจะไปที่ไหนครับ ที่ส่วนลึกของจิตใจหรือเปล่า ทางออกของเรื่องนี้คือ เหมือนจะสะท้อนอาการของโรคซึมเศร้าปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ อะไรอยู่หลังกรงนั่นน่ะ ถ้าเราปลดล็อกมันทั้งหมดล่ะ เพื่อเปิดประตูบานนี้ ที่ถูกขังลึกเอาไว้ในจิตใจครับ สายไฟระยงระยาง กูว่าเดี๋ยวกูได้เจอไอ้ลำไส้นั่นแน่เลยว่ะ มืดจังอะ ตอนนี้มันเริ่มมืดแล้วครับ แล้วมันมีประตูแบบนี้อีกบานหนึ่งซึ่งน่าจะเข้าไปสู่ส่วนที่ลึกกว่า เรากำลังถลำลึกแล้วว่ะ จมดิ่งแล้วว่ะ มืดได้อีกครับ รอบนี้แม่งต้องมีอะไรพุ่งมาแล้วล่ะ ห้องนี้ล็อกอะ มืดจัง มืดแบบมองไม่เห็นเลยอะ ลึกได้อีก อะไรจะอยู่หลังประตูบานนี้วะเนี่ย มืด มืดตึ๊บเลยอะไรเงียบเฉยเลยเอา What ฮะ อะไรครับ ไอเสียงแปลกๆนี่คือ ต้องเดินหลบไปใช่ไหมเนี่ย เหมือนเขี้ยวอะ เหมือน มันโคตรไม่น่าไว้ใจเลยอะ อะไรวะเนี่ย โอ้ยมองไม่เห็นทาง What มีอีกประตูนึง นี่กูอยู่ในตัวใครในอวัยวะอะไรวะเนี่ย นี่แม่งเหมือนแบบลำไส้ลำคออะไรสักอย่าง ยังไง What อะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ เฮียกูควรจะรีบเปิดนะ ไม่ไม่น่าไว้ใจเฮียๆแล้วจะพาฉันไปที่ไหนเนี่ย What เริ่มมีอะไรแปลกๆแดงๆเลื้อยๆได้ แล้วตรงนี้มีพื้นข้างล่าง เสียงอะไรไม่รู้ครับเนี่ยมัน โอ้ยไปอีก ลึกเข้าไปอีกฮะ มา ไปให้ถึงปลายทางของที่แห่งนี้ดิ เกิดอะไรขึ้นกับกูวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย อะไรประหลาดประหลาดอยู่ที่นี่ครับ หน้าตาเหมือนสิ่งมีชีวิตที่ถูกแหกท้องออก เอ้ยอ่า นั่นมัน ไอ้ลำไส้ใช่ไหม ไม้แขวนลำไส้กูมาถึงแล้วเนี่ย อ้าว ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้เลยอะ ชิต สุดปังแล้วว่ะ ที่ปลายทางนั่นแหละครับ เรากำลังเข้าไปใกล้เรื่อยๆ นั่นคือไอตัวที่เราเห็นในกระจกครับ แล้วไฟดับ อุ้ยเหี้ยหลังมืดหลังมืดหลังมืด ผมถูกบังคับให้เดินไปหาเจ้าสิ่งนั้นถึงแม้ว่ามันจะไม่น่าเดินไปหาก็ตามแต่ผมไม่ไม่หันหลังแล้วครับ มันมืดเกินไปฮะ ข้างหน้าดับไปแล้วนะครับ โผล่มาเนี่ยโผล่มาปะเนี่ย เหี้ยแม่งเหมือนอยู่ข้างหลังเลยไอ้สัส เสียงแมงวันฮะ นายโอเคไหมอะเพื่อน สเตย์ คลายต้องร้องไห้อยู่อย่างนั้น อยู่ในจุดที่ลึกที่สุดของจิตใจครับ แล้ววันพรุ่งนี้ Tomorrow is วันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงครับ is enough ครับ พอแล้ว ฉันไม่อยากมีวันพรุ่งนี้อีกแล้ว อย่าบอกนะ ดาร์กเลยนะ ตรงนั้นมีเลือดใช่ไหมอะ ไม่อาบน้ำแล้วเหรอ น้ำไม่อาบแล้ว ไม่เอาแล้ว ฝักบงฝักบัวไม่เอาแล้ว เก้าอี้นี่คือ ไม่เอานะ ตู้เย็นกดไม่ได้ มือถือไม่ต้องดู มีแค่เลือดตรงนี้อ่ะ ฉัน ฉันไม่เอาแล้ว ฉันจะเปิดประตูไปจากที่นี่ แล้วข้างบ้านนั่นเหมือนจะมีผู้หญิงคนหนึ่งครับ พรุ่งนี้จะเป็นวันใหม่อย่างนั้นเหรอ จบแล้วครับ คือเหมือนเขาจะสื่อว่าถ้าเราไม่ออกจากกรอบเดิมๆของการใช้ชีวิตก็จะไม่มีทางได้พบเจออะไรใหม่ๆอะนะ ตอนแรกนึกว่าจะจบแบบฆ่าตัวตายอะไรซะแล้วแต่ว่าสุดท้ายแค่ลองเปิดประตูออกไปดูอะครับ มันก็มีบางอย่างรออยู่ข้างนอกครับ วันใหม่นั่นเองครับ มีโอกาสได้พบเจอผู้คน ทั้งๆที่มีผู้สาวอยู่ข้างบ้านแท้ๆทำไมไม่รู้จักออกจากบ้าน เฮ้อจบเรียบร้อยครับ เป็นอุทาหรณ์สอนใจ ถึงแม้มันจะดู dark dark ไปหน่อย สื่อถึงความเศร้าที่อยู่ส่วนลึกที่สุดของจิตใจมนุษย์ อยู่อย่างนั้นติดอยู่อย่างนั้นร้องไห้อยู่อย่างนั้น แต่ถ้าคุณก้าวออกมาฮึบออกมา ออกจาก safe zone ของตัวเองออกมา ขืนใจซะหน่อย พอแล้ว พอแล้วกับเรื่องเดิมๆ คุณอาจจะมีชีวิตที่ดีขึ้นก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นเกมสั้นๆที่ผมว่าก็ให้อะไรได้หลายอย่างเหมือนกัน สำหรับใครที่อยากจะดูเกมอะไรแบบนี้ แปลกๆแบบนี้ สยองขวัญแบบนี้ น่าขนลุกแบบนี้ ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ หรือแนะนำ <laughs> หรือแนะนำเกมเข้ามาได้ด้วยนะครับ คอมเมนต์นะพี่อ่านทุกอัน แต่พี่อาจจะไม่ได้แบบว่ามานั่งตอบทุกคน เพราะพี่ตอบไม่ไหว ยังไงก็ฝากกดไลค์ช่องนัทปิ่นโตด้วยนะครับ กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยถ้าชอบ ที่สำคัญสามารถสมัครเป็น member ได้นะครับ เป็นสมาชิกเพื่อมีสิทธิพิเศษต่างๆ มีสติกเกอร์ให้ใช้ มีไลฟ์สดให้ดูให้แชทได้ และที่สำคัญสิ้นเดือนมีจับรางวัลกันด้วยนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมแว่นออฟตัสนะครับ อุ้ย